วืบขวบวืบขวับสั้นแป่วแป่วปล่อยปล่ปอยเทศกาลละครสั้นหน้ากากเปลือยครั้งที่สอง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  ขวบสั้นแปวแปวปล่อยปล่อยเทศกาลละครสั้นหน้ากากเปลือยครั้งที่สองตองตองตองขวบสั้นแปวแปวปล่อยปล่อย เทศกาลละครสั้นหน้ากากเปลื่ยครั้งที่สองตองตองตอง ขวบสั้นแปวแปวปล่อยปล่อยเทศากาลละครสั้นหน้ากากเปลือยครั้งที่สองตองตองตองขวบวันนี้เราไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งมาเราเห็นเธอครั้งแรกเราตกหลุมรักเธอเลยเธอผิวขาวสูงเด่นผิวดีเราเลยเดินตามเธอไปจะขอเบอร์ เราเดินตามไปเรื่อยๆพอได้จังหวะเธอหันมาสบตาเราเลยทําให้เราประมาทเราไม่กล้าเราก็เลยเดินได้แต่เดินตามเธอไปเรื่อยๆพราะเราได้จังหวะที่รวบรวมความกล้าได้เราจะเข้าไปขอเบอร์เธอแต่เธอก็ขึ้นรถแท็กซี่ไปเธอแล้วทําไงดีเออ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 ควับสั้นแป่แปวปล่อยปล่อย เทศกาลละครสั้นหน้ากากเปลื่ยครั้งที่สองตองตองตองดึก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 ควบวืบสั้นดึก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  เทศกาลละครสั้นหน้ากากเปลื่ยครั้งที่สองตองตองตอง,ตอง